เดินมาด้านในยังวัดปทุมวนารามนะคะเราก็จะเจอกับสวนป่าศาลาพระราชศรัทธานะคะที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ทรงโปรดเกล้าสร้างไว้ให้นะคะ ในนี้ก็จะร่มรื่นนะคะเป็นป่ากลางเมืองค่ะ นี่นะคะถ้าไม่ใช่เขตวัดป่านี้เราก็ กลายเป็นศูนย์การค้าไปแล้วนะคะนี่คือสวนป่าพระราชศรัทธานะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นป่ากลางเมืองนะคะ ต้นไม้ทรงปลูกของทั้งสองพระองค์นะคะยังเด่นเป็นสง่าสูงอยู่นี่เลยค่ะนี่ค่ะ เจ้าอยู่หัวกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถปลูกเอาไว้ในรัชกาลที่ 9 นะคะ